ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็มาต่อกันเรื่องนารทดาบส หรือว่านารทเทวดา เป็นว่าการโต้ตอบกันกำลังสนุก วันนี้ก็ขอต่อเลย เมื่อสดับดังนั้นแล้วท่านเมื่อท่านนารทะบอกว่าการที่พระราชาเนี่ยแกลองดีนะ ว่าถ้าโลกหน้ามีจริงขอยืมสตางค์สักห้าร้อย ถ้าเวลาไปถึงโลกหน้าฉันจะใช้ ท่านนารทะก็บอกว่าถ้าพระองค์มีศีลอาตมาจะให้ยืม แต่นี่พระองค์ไม่มีศีลอาตมาให้ยืมไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะคนไม่มีศีลตายแล้วลงนรก หรือไม่อย่างนั้นก็ไปโลกันตนรก การที่จะตามทวงสตังในนรกก็ดีในโลกันตนรกก็ดีไปทวงไม่ไหว ฉะนั้นจึงไม่ยอมให้ เป็นอันว่าเรื่องนี้ต่อก็ต่อเลยนะ ท่านนารทะเห็นได้โอกาส ที่พระเจ้าแผ่นดินจำนนต่อตนเช่นนั้นแม้คนกับเทวดานี่คุยกันจะสู้ท่านได้หรือ ท่านเป็นพรหม จึงได้พรรณนาถึงผลของกรรมในนรกต่างๆอย่างน่าสยดสยองมากมายหลายอย่าง พระเจ้าอังคติราชได้ทรงสดับเรื่องราวในนรกของพระฤาษีนารทะอย่างนั้น ก็ทรงสลดพระทัยรู้สึกว่าพระองค์เดินทางผิดไปเสียแล้วจึงได้ตรัสว่า ข้าพเจ้าแทบจะล้มทั้งยืน เข้าใจผิดจึงไม่รู้จักบาป นะ ข้าข้าแต่พระฤาษี ข้าพเจ้าได้ฟังท่านแล้วร้อนใจกลัวภัยในนรก ขอท่านจงเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าเป็นประหนึ่งว่าน้ำ เป็นประหนึ่งน้ำแก้กระหายในเวลาร้อน เป็นเกาะที่อาศัยในห้วงมหาสมุทร เป็นแสงสว่างส่องมาจากในที่มืด ขอท่านจงสอนอัตธรรมแก่ข้าพเจ้า ผู้ซึ่งได้หลงกระทำผิดมาก่อน ขอจงบอกหนทางที่จะไม่ไปนรกแก่ข้าพเจ้าเถิด แม้ความจริงท่านนารทะน่าจะมาสอนใครแต่ใครอีกหลายคนในเวลานี้นะ ท่านนารทะจึงได้ทูลเรื่องโบราณนะ โบโบราณ โบราณกราช คือว่าท่านนารทะจึงได้ทูลเรื่องโบราณกราชให้ฟังเป็นตัวอย่างว่า โบราณในกษัตริย์ทั้งหลายหมายว่ากษัตริย์ในสมัยโบราณ ได้กระทำการบำรุงสมณพราหมณ์ และก็เสด็จไปสู่สวรรค์เทวโลก ขอให้พระองค์จงละเว้นจากอาธรรมคือความชั่ว ทรงประพฤติแต่ธรรมอย่างกษัตริย์เหล่านั้นเถิด พระองค์จะ พระองค์จงให้ราชบุรุษไปประกาศว่าใครหิว ใครกระหาย ใครปรารถนาสิ่งใด ใครไม่มีผ้านุ่งผ้าห่ม ใครต้องการร่มใครต้องการรองเท้า ให้บริการทั้งเช้าทั้งเย็นคนเฒ่าคือคนแก่ หรือโคแก่ม้าแก่ก็อย่าได้ใช้ อย่างแต่ก่อนเว้นเสียเพราะแก่แล้วเดินไม่ไหวทำไม่ไหวจะทรมานสัตว์ ผู้ที่มา เป็นกำลังมีกำลังเคยทำความดีพระองค์ก็ พึงให้บริการหมายว่าคนใดที่เขาทำความดีก็จงสงเคราะห์ เมื่อท่านนารทะได้แสดงทานกถา ศีลกถาดังนี้แล้ว จึงดำริต่อไปว่าเราจะพรรณนาอัตภาพเปรียบด้วย ได้รถถวายแหมท่านพรรณนานะ จะพรรณนาด้วยอัตภาพเปรียบด้วยรถถวาย พระราชานี้จะยินดี จึงได้ทรงแสดงธรรมโดยอุปมาดังต่อไปนี้ ว่าขอถวายพระพร ขอให้พระองค์จงมีความสำคัญว่า ร่างกายของพระองค์เป็นเช่นเดียวกับราชรถ ซึ่งมีใจเป็นนายสารถี กระปรี้กระเปร่าเพราะไม่มีถีนมิทธะคือความง่วงเหงาหานอนก็ครอบคุมจิต มีอวิหิงสาคือความไม่เบียดเบียนเป็นเพลา มีการบริจาคทานเป็นหลังคา มีการสำรวมเป็นกง มีการสำรวมมาสำรวมอะไร มีการสำรวมเป็นกงมีการสำรวมมือเป็นกระพอง มีการบริโภคอาหารพอประมาณเป็นน้ำมันชโลมทา มีการสำรวมวาจาเป็นอาการ อาการเงียบสนิท มีการกล่าวคำสัตย์ เป็นองค์รถอันสมบูรณ์ มีศรัทธาและไม่โลภไม่โลภะไม่โลภเป็นเครื่องประดับ มีการเคารพนบไหว้ใน เป็นธูป มีการกราบไหว้เนี่ยเป็นธูป มีความอ่อนโยนอ่อนมีความอ่อนโยนเป็นงอนรถ มีศีลเป็นเชือกขันชนะ มีความไม่โกรธแปรการไม่สะเทือน มีการบำเพ็ญกุศลเป็นเสวกฉัตร มีพาหุสัจจะเป็นทาน มีการตั้งจิตมั่น เป็นที่นั่ง มีการถอนตนเป็นเชือกแอก มีสติเป็นประตัก มีความเพียรเป็นบังเหียน มีใจที่ฝึกฝนดูดีแล้วเป็นม้าสำหรับรากรถ มีความโกรธเป็นทางคด มีความสำรวมเป็นทางตรง ขอถวายพระพร เมื่อกายราชรถแล่นไป ในรูปเสียงกลิ่นรส ต้องใช้ปัญญาห้ามล้อ ถ้าพระองค์ทรงประพฤติมีชอบมีความเพียรมั่นอยู่ ถ้าพระองค์ทรงประพฤติชอบมีความเพียรมั่นอยู่ได้แล้วไซ รถนั้นจะอำนวยทรัพย์สมบัติให้ ไม่พาพระองค์ไปนรกเป็นแน่แท้โอ้โหท่านสอนสวยจริงๆท่านแนะนำสวยเรื่องนี้ถ้าต้องต่อท้ายกันด้วยธรรมะนิดหน่อย แต่นี้เพราะอะไรเพราะว่า เรื่องราว จบเร็วจริงๆครั้นท่านนารทะแสดงธรรมกถา ถวายพระเจ้าอังคติราช ให้ทรงละมิจฉาทิฏฐิ ตั้งศีลตั้งอยู่ในศีลที่นี้แล้วจึงได้ทรงให้โอวาทว่า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอพระองค์จงละปาปมิตรคือมิตรชั่ว คบแต่กัลยาณมิตรอย่าได้ทรงประมาทเลย ขณะที่มหาชนกำลังดูอยู่นั้น ท่านนารทะก็ได้กลับไปที่ พระเจ้าอังคติราช ก็ทรงตั้งมั่นอยู่ในโอวาทของท่านนารทะดาบส ทรงละมิจฉาทิฏฐิเริ่มทำบุญให้ทาน นี่ก็ทรงตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม นำความสุขมาสู่ประชาชนในประเทศชาติของพระองค์อย่างเดิมไม่เกือบจะแย่ เป็นนั้นว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสเรื่องนี้แล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงตรัสอริยสัจ กบรรดาท่านพุทธบริษัทที่นั่งรับฟังมีพระเป็นต้น องค์สมเด็จพระทศพลชี้แจงว่าการเกิดมานี้มันเป็นทุกข์ ความจริงท่านนารทดาบสนั่นก็หมายถึงองค์ตถาคตนี่เอง สำหรับพระราชาก็ดีพระนางจารุราชเทวีราชกุมารีก็ดี หรือว่าคนทั้งหมดในสมัยนั้นเวลานี้ไม่ได้มีกายอยู่ ว่ากายเดิมไม่มีอยู่ถ้าจะมีอยู่ก็เป็นกายใหม่ หมายความว่าจะมาเกิดกันใหม่เท่านั้น ฉะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลายที่กำลังสดับนี้อยู่จงพิจารณาดู ว่าการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะที่กรรมที่เป็นอกุศล ที่พระนางจารุราชกุมารีถวายพระพรกับพระราชบิดา เนื่องในกรรมชั่วที่ตัวทำมาเพราะหนึ่ง เช่นการเป็นชู้กับภรรยาสามีและบุตรธิดาของใครที่เขาห่วงห้าม ที่บิดามารดาและผู้ปกครองไม่ได้อนุญาต ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นบาปมันเป็นอกุศลคนไม่ควรจะทำนอกจากจะตกนรกแล้วก็ต้องมาเกิดเป็นสัตว์ถูกทำลายเพศ ต้องเกิดมาเป็นผู้หญิง ถ้าหากว่าท่านกล่าวว่าถ้าผู้ชายคนใด ต้องการจะเป็นผู้ชายตลอดไปก็อย่าทำกาเมสุมิจฉาจาร ถ้าผู้หญิงคนใดต้องการจะเป็นผู้ชายบ้างและเป็นผู้ชายตลอดไปก็ให้มีความเคารพกับสามีเหมือนบิดา นี่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงน้อมความรู้สึก ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทมีพระภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาที่กำลังนั่งสดับ ว่าเรื่องบาปอกุศลเป็นของมีจริงเทวโลกก็มีจริงเทวดามีพรหมมี สำหรับคนที่จะทำตนให้เป็นเทวดานั้นก็ต้องปฏิบัติในเทวธรรม คำว่าเทวธรรมคือธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดา ในบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาจะได้เลิกคิดกันสักที ว่ามีคนก็พูดมาว่าเทวดาไม่มีอะไรไม่มีนั่นนะพระพุทธเจ้าทรงยืนยัน อย่างกับในเรื่องของนารทดาบสนี่ก็เหมือนกันพระองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาทรงเทศเอง ถ้าหากว่าท่านผู้ใดไม่เชื่อ ก็จงใช้อตีตังสญาณ ญาณที่ถอยหลังไปในอดีตได้ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงสอนไว้มีในพระไตรปิฎก หรือว่าจะเห็นว่าพระไตรปิฎกเขียนขึ้นมาทีหลัง เอาความรู้สึกของคนบางพวกมาแอบอ้างว่าเป็นความคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ช่างเถอะ และก็ยังมีหนังสืออีกเล่มหนึ่งนั่นก็คือวิสุทธิมรรค วิสุทธิมรรคในสอนวิธีปฏิบัติทางจิตไว้ สอนถึงคุณของศีล วิธีปฏิบัติศีลไว้ละเอียด ได้ก็สอนถึงวิธีปฏิบัติทำจิตให้เป็นสมาธิ สอนวิธีเจริญพระกรรมฐานไปทั้งสี่อย่าง นั่นคือหนึ่งสุขวิปัสสโก การปฏิบัติประเภทไม่เห็นอะไรเลยแต่ก็สามารถเป็นอรหันต์ได้ สองเตวิโช สามารถมีอารมณ์ใจเป็นทิพย์รู้สวรรค์รู้นรกรู้พรหมรู้นิพพาน รู้อดีตรู้อนาคตและก็ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ สามารถระลึกชาติถอยหลังลงไปได้อันนี้พระพุทธเจ้าสอนไว้ และด้านอภิญญาสมาบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้มโนมยิทธิ ซึ่งมีบรรดาท่านพุทธบริษัท แหมมีสำนักเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านปฏิบัติกันมาตลอดกาลท่านไม่ได้เวลาเว้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ขอกล่าวถึงนั่นก็คือสำนักวัดปากน้ำภาษีเจริญ ในสมัยก่อนหลวงพ่อสดหรือว่าเจ้าคุณมงคลเทพมุนี ท่านได้สอนเปิดเผยเป็นรายแรกคือว่าที่อื่นท่านก็สอนกันแต่ก็สอนแบบเงียบๆไม่ได้ตั้งเป็นสำนักใหญ่ใครมีคนใครมีความสนใจไปหาท่านท่านก็สอน แต่ว่าสำหรับสำหรับวัดปากน้ำภาษีเจริญนี้เปิดมานาน หลวงพ่อท่านก็สอนวิชามโนมยิทธิหมายความว่าการเห็นดวง การเพ่งภาพเห็นกายภายในเห็นพระเห็นแก้วอะไรก็ตามเถอะ แต่ว่าผลที่ได้มาจริงๆก็คือเป็นทิพยคุยานและมโนมยิทธิ แปลว่ามีฤทธิ์ทางใจมีอารมณ์ใจเป็นทิพย์ สามารถติดต่อกับภพต่างๆได้อันนี้มีเป็นพื้นฐานใหญ่ ต้องถือว่าวิชานี้วัดปากน้ำภาษีเจริญสมัยนั้นเป็นผู้วางรากฐานที่มีความสำคัญคือกระจายอำนาจออก กระจายความรู้ออกสำนักอื่นๆท่านทำได้อาจจะทำได้เหนือกว่านั้นก็มี แต่ได้ว่ากิจการงานนั้นไม่กระจายมากมายเหมือนวัดปากน้ำภาษีเจริญ เวลานี้หลวงพ่อท่านมรณภาพไปแล้ว แต่ได้ว่าลูกศิษย์ลูกหาของท่านก็ยังมี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้ความรู้ประเภทนี้เกิดขึ้นมากในเขตของประเทศไทย เพราะนั้นว่าคนที่เขาทำได้เห็นจะนับจำนวนเป็นแสนๆมากมายจริงๆอรบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง ฉะนั้นความมั่นใจในคำสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ถ้าเราจะค้นคว้ากันแค่ตำรานี่รู้สึกว่ามันยาก แต่ว่าความจริงเวลานี้พระพุทธศาสนากำลังก้าวขึ้น กำลังเจริญขึ้นในรายการหนึ่ง การศึกษาด้านวิชาสามคือสองในวิชาสามก็ดี เดินหนึ่งในปัญญาหกที่เรียกว่ามีฤทธิ์ทางใจก็ดี เรียกว่าจะทรงห้าในปัญญาหกที่มีฤทธิ์ได้ก็ดี การทำอย่างนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ปฏิบัติได้ ก็จงอย่าหลงตัวเองว่าเราดีเสียแล้ว เพราะว่าความรู้นี้สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ทรงแนะนำให้พวกเราทั้งหมด ที่ทำได้นี่เอาจิตไปกำหนดจับอารมณ์ของกิเลส เพื่อจะทำลายกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร หวังความสุขต่อไปแต่องค์สมเด็จพระพิตมานที่สอนไว้ก็เพื่อจะยันอารมณ์ของจิต บรรดาศิษย์คือพระพุทธสาวก เพราะว่าการสอนว่านรกมีจริง เปรตมีจริงอสุรกายมีจริงเทวดามีจริงพรหมมีจริงนิพพานมีจริง คำว่านิพพานมีจริงแล้วมีอยู่ที่ไหนศูนย์หรือไม่ศูนย์ ที่กล่าวก็ว่าศูนย์หรือไม่ศูนย์อาตมาไม่ท้าและอาตมาก็ไม่ยัน เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นปัจจตัง ซึ่งองค์สมเด็จพระภควันบรมศาสดาก็ทรงตรัสไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้องทำให้ถึงเองรู้เอง การถึงเองการรู้เองทำยังไงก็มีวิธีปฏิบัติทำจิตให้เข้าถึง เมื่อทำจิตให้เข้าถึงแล้วก็อย่าทะนงตนว่าดีเพราะว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราเอาทำไม่เป็นพยานเพื่อเป็นการตัดกิเลส ในเมื่อมองเห็นนรกหรือไปนรกได้ก็จงจำไว้ ถามกรรมใดๆที่บรรดาสัตว์นรกทำกัน ได้ทบทวนด้วยอำนาจปุพเพนิวาสานุสติญาณ ว่ากำลังใจของเราเนี่ยในสมัยก่อนๆที่มันเลวมีไหม เคยมาเกิดในนรกมีบ้างไหมเกิดกี่ครั้งกี่วาระขุมไหนบ้าง แต่ได้ขุมถูกทรมานด้วยประการใดจำไว้ และก็พยายามละอารมณ์ความชั่วนั้นตั้งไว้ในอำนาจของความดี ต่อไปก็ไปพิสูจน์ว่าเราเคยเกิดเป็นเทวดาชั้นไหนบ้างได้อาศัยความดีอะไรเป็นเหตุ หรือว่าเขาเราเคยเกิดเป็นพรหมชั้นไหนบ้างอาศัยความดีอะไรเป็นเหตุ แล้วก็นั่งมองว่าเวลานี้ เราทำไมต้องมาเกิดเป็นมนุษย์ก็แสดงว่าการเป็นเทวดาหรือพรหมมีความสุข แต่ความสุขนี้ไม่ยืนยงคงทนไม่มีความถาวรนัก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราต้องจุติจากเทวดาเราต้องจุติจากพรหม กี่วาระกี่ครั้งไม่มีการทรงตัว ถ้าเราจะไปนั่งมัวเมาในความต้องการเป็นเทวดาและพรหมมันก็หาที่สุดของชีวิตไม่ได้ ฉะนั้นจะได้น้อมใจไปหาความดีที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงสั่งสอน ว่าสิ่งที่องค์สมเด็จพระชินวรต้องการก็คือพระนิพพาน แต่พระนิพพานเขาทำกันยังไงต้องไล่เบี้ยไปตั้งแต่ต้น ดูว่าการเกิดเป็นมนุษย์ของเราคราวนี้เราจะเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ได้ไหม ตอนนี้เราก็ไปดูมนุษยธรรม คือธรรมที่ทำบุคคลให้เกิดเป็นมนุษย์แล้วก็เป็นมนุษย์ชั้นดี นั่นก็คือกรรมบททั้งสิบประการ กรรมบทสิบประการนี้เรามีครบครันไหม ถ้าเรายังมีไม่ครบครันก็ต้องทำให้ครบ หรือว่าดูกรรมบทจุกจิกเกินไปแล้วก็ดูศีลห้า ว่าศีลห้านี้เรารักษาไว้ได้บริสุทธิ์ไหม ถ้ารักษาได้บริสุทธิ์เราก็เป็นมนุษย์ได้ถ้าเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ชั้นดี คือศีลที่หนึ่งจะเป็นปัจจัยให้เราเป็นคนรูปสวย แล้วก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน มีอายุครบอายุไข ศีลข้อที่สองจะเป็นปัจจัยให้เราเป็นคนร่ำรวย และก็ทรัพย์สมบัติจะไม่มีอันตรายจากสี่อย่างนั่นคือไฟไหม้ ลมพัดน้ำท่วมโจรลักและโจรปล้น ทั้งนี้เพราะเป็นผลจากการรักษาศีลข้อที่สอง แต่ศีลข้อที่สามของเราดีเราก็จะเป็นคนมีความสุข คือหมายความว่าคนที่อยู่ในบังคับบัญชาทุกคนจะปฏิบัติตนเป็นคนดี ไม่ออกนอกลู่นอกทางเป็นที่เบาใจ สำหรับศีลข้อที่สี่นี้ใช้ถ้าเราสามารถจะทรงได้เราจะเป็นคนมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ เป็นมีคำพูดเป็นที่รักของบุคคลผู้ได้สดับเรียกว่าคนปากหอม ถ้าว่าเราทรงศีลข้อที่ห้าได้เราจะไม่เป็นคนไม่มีโรคประสาท จะไม่เป็นโรคบ้าจะเป็นคนมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์จะเป็นคนฉลาดสามารถมีความเปรื่องปราดเป็นอย่างดี นี่เป็นนั้นว่าถ้าเราได้วิชานี้เราก็รู้ ว่าเราต้องการเป็นคนเราก็เป็นคนชั้นดี ถ้าเราต้องการเป็นเทวดาเราจะเห็นว่าเทวดาทั้งหมด ก่อนที่จะไปเป็นเทวดาใจต้องต้องเป็นเทวดาไว้ก่อน ก่อนที่จะตายคือร่างกายไม่สำคัญสำคัญที่ใจ ใจเป็นใจเทวดาเราตายจากคนเราก็ไปเกิดเป็นเทวดาใจเทวดาหมายถึงยังไง ก็หมายความว่าใจเคารพในคุณธรรมสองอย่าง คือหิริและโอตตัปปะ หิริอายความชั่ว ไม่ทัดทานไม่กล่าวไม่กล่าวร้าย ไม่ทำลายความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สอนไว้ ตั้งใจรักษาความดี ละความชั่ว อายความชั่วกลัวผลของความชั่วใจผลเป็นทุกข์ เพราะเราต้องการมีความสุขคือมีสภาวะเป็นทิพย์ เมื่อทรงได้อย่างนี้เราตายจากคนเราก็เป็นเทวดา ถ้าเราต้องการเป็นพรหมเราก็ต้องทำใจให้เป็นพรหมเสียก่อนที่เราจะตาย การที่จะเป็นพรหมก่อนเราจะตายพรหมเขาเกิดเพราะอาศัยอะไรจึงเป็นพรหม คุณธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นพรหมก็คือฌานสมาบัติ การที่จะประกอบฌานสมาบัติให้เกิดขึ้นมาได้ก็ต้องอาศัยศีลบริสุทธิ์ และก็มีจิตประกอบไปด้วยความเมตตาปราณีคือทรงพรหมวิหารสี่ และจิตไม่ละนิวรณ์ไม่ไม่ไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของนิวรณ์ห้าประการ คือเราจิตใจเราจะไม่มัวเมาในรูปเสียงกลิ่นรสและโผฏฐัพพะรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ ในขณะที่จิตทรงฌาน ทำสมาธิ ไม่ถือโกรธถือพยาบาทไม่สร้างความง่วงเหงาหอนนอนให้เกิดขึ้นในขณะทำความดี ทำจิตของเรานี้ให้มีความมั่นคงตรงในอารมณ์ที่จะสร้างจิตให้เป็นสมาธิ ไม่สงสัยในความดีที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงสอน เมื่อจิตทรงอยู่สามารถชนะนิวรณ์ห้าประการก็ตั้งอยู่ในอนุสติก็ได้ ในอะไรก็ได้ที่เป็นความดีที่พระพุทธเจ้าทรงสอนจิตเป็นฌาน เมื่อตายจากความเป็นคนแสดงว่าถ้าจิตเป็นฌานจิตก็เป็นจิตพรหม จิตเป็นพรหมตายจากคนจิตตัวนี้ก็ไปเป็นพรหม แต่ว่าโดยนิยมแล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือพระบัณฑิตแก้วต้องการพระนิพพาน ฉะนั้นหากว่าท่านต้องการพระนิพพานก็มีอารมณ์ตัดคือทรงศีลให้บริสุทธิ์ทรงสมาธิให้ตั้งมั่นตัดนิวรณ์ห้าประการให้หมดจากใจ ทำอารมณ์ใจสร้างอารมณ์ไว้อย่างเดียวคือถือพระนิพพานเป็นอารมณ์ ละความโลภเสียสิ้นจากจิต ละความโกรธให้สิ้นจากจิตละความหลงให้สิ้นจากจิต เพียงเท่านี้จิตก็จะเป็นจิตที่มีความบริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่เกี่ยวข้องไปด้วยกิเลสทั้งปวงเมื่อตายจากความเป็นคนก็ไปพระนิพพาน สำหรับพระนิพพานอยู่ที่ไหนบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะหาเรื่องทะเลาะกันเลย ถ้าต้องการจะรู้พระนิพพานจริงๆแล้วก็บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง ทำจิตคือศีลให้บริสุทธิ์ทำสมาธิให้ตั้งมั่น ใช้ปัญญาพิจารณาขันธ์ว่าเราไม่ติดอยู่ในขันธ์ห้าไม่ติดอยู่ในกายของเราไม่จิตติดอยู่ในกายของบุคคลอื่น ไม่ติดอยู่ในวัตถุธาตุใดๆก็จิตใจของบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเข้าถึงโคตรภูญาณ ตอนนั้นความจริงของพระนิพพานจะปรากฏกับบรรดาท่านท่านพุทธบริษัท อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนหน้าเรื่องสองเรื่องนี้จันทุกุมารก็ดี นารทดาบสก็ดีทั้งสองเรื่องสั้นมากอาตมาก็ไม่อยากอธิบายช่วงกลางให้มากนัก เพราะเกรงว่าจะเป็นการกวนใจบรรดาท่านพุทธบริษัท สองเรื่องนี้จึงได้คาบกันคือคัดเศษคาบกันแล้วก็เรื่องก็สั้นๆต้องต่อท้ายเส้นหลายนาทีตอนนี้ก็ขอชุมนุมชาดก พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสเรื่องนี้จบแล้วจึงชุมนุมชาดกว่า อาลาตะเสนาบดีสมัยนั้น ก็มาเกิดเป็นพระเทวทัต สุวรรณอมาตย์สมัยนั้นมาเกิดเป็นพระภัททิเดช ท่านวิชัยอมาตย์สมัยนั้นมาเกิดเป็นพระสารีบุตร ท่านวิชกะบุรุษนะวิชกะบุรุษสมัยนั้นมาเกิดเป็นพระมหาโมคคัลลา ท่านคุณาชีวกสมัยนั้นมาเกิดเป็นอาชีลกชีเปลือยที่เป็นคู่ปรับกับพระพุทธเจ้า พระนารุจาราชกุมารีสมัยนั้นมาเกิดเป็นพระอานนท์เห็นไหม พระอานนท์นี้ท่านเจ้าชู้มาก่อนก็ย่อมไปเกิดเป็นผู้หญิงก็พอๆเหมือนกัน และก็ท่านนารทดาบสสมัยนั้นอหังเอวะมาเกิดเป็นตถาคตนี่เองคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านมองดูเวลาหมดเวลาพอดีขอลาก่อน ในงวดหน้าเพื่อฟังเรื่องราวของ วิทูรบัณฑิตต่อไปสำหรับนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบรรลาท่านพุทธบริษัท ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี